ขอรักเดียวใจ เดียวเกินพอ ขอ หยุดอยู่ที่เธอคนเดียว และขอ พร จากฟ้าให้ฉัน นั้นได้รักกับเธอตลอดไป ครับก็วันนี้มาเข้าห้องอัดนะครับมาอัดเพลงเพลงประกอบหนังดังสุดสัปดาห์นะครับมึอปราบปูนแตก นะครับเพลงนี้ก็ชื่อเพลงว่า สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับเป็นเพลงที่ น่าจะเข้าคือเนื้อหาเนี่ยนะเข้ากับกับเรื่องราวของของมึอปราบปูนแตกนะครับก็ยังไงก็ติดตามชมให้ได้นะครับมีหนังแล้วก็มีเพลงให้ฟังด้วยครับก็เนื้อหาเพลงก็จะเปรียบเหมือนกับว่า คือจะพูดว่า ใน สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยมันก็เป็นจริงๆมันก็เป็นปฏิทินธรรมดาที่เรา ที่เราเคย ที่เราใช้ใช้ ใช้กำหนดในการทำงานหรืออะไรต่างๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วใน สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับทุกๆวันเนี่ยคือ จะมีแต่ความรักให้กับเธอนะครับก็ ทั้งหมดนี้ ความรักทั้งหมดนี้ก็คือขอให้ขอรักเดียวใจเดียว นะครับจะหยุดอยู่ที่เธอคนเดียวครับครับก็อย่าลืมติดตามนะครับหนังดังสุดสัปดาห์นะครับมึอปราบปูนแตกนะครับเรื่องนี้ก็เล่นเป็นจ่ายิ้มนะครับนอกจากจะมี หนังแล้วนะครับให้ดูสนุกๆแล้วนะครับก็มีเพลงให้ฟังกันอีกด้วยครับอย่าลืมติดตามนะครับ